ผมก็มาฮอดจอดถึงแล้วครับแม่สาวครับลานใหม่ตัวนี้นะครับเนาะ11,000เนาะครับเนาะมาถึงบ้านป๋าเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เดิมบรรยากาศเดิมๆนะครับกับป๋าสวัสดีครับป๋าสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับ ลูกค้า VIP ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับยังไงยังไงก็ยังไม่ลืมกันนะครับแถมหญ้าให้อีกกระสอบใหญ่ด้วยนะครับแถมหญ้าให้อีกกระสอบใหญ่ด้วยนะครับสำหรับทีมงานเรา คอกงัวพ่อวานนะครับให้ไปเลยครับผมสำหรับสาวน้อยนานไหมเจ้านี้นะครับคุณพ่อบอกว่า เดี๋ยวถ้ามีมาคุณพ่อสนใจคุณพ่อจะติดตามอีกอะไรอีกกี่วันเองวันที่4มาวันที่8วันนี้วันที่10โอเคเลยครับผมสำหรับ คุณพ่อรันนะครับขอบพระคุณคุณพ่อรันมากๆนะครับที่สนับสนุนคอกงัวพ่อวานกัน อย่างเหนียวแน่นจริงๆนะครับ มาอีกกี่ครั้งเราก็ให้ทุกครั้งครับ
ของฝาก
โอเคครับมาทุกครั้งเราก็ให้ทุกครั้งสำหรับเสื้อหมานเสื้อขยันของ FC คอกงัวพ่อวานของเราเนอให้กับป๋าคนนี้นะครับป๋ารัน อำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษครับผมโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้คำคุ้นๆหมานๆเด้อแม่น้อยแม่นี่เด้อคำคุ้นๆให้กับป๋าเพื่อนให้กับเจ้าของใหม่เพื่อนเด้อครับโชคหมานนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยรู้สึกว่าตื่นตันใจกับป๋าเพื่อนเนาะเพื่อนก็มีน้ำใจจิตน้ำใจให้คือกันนะครับผม นี่คาราบาวแดง2 ขวด <laughs> ให้กับทีมงานให้กับบ่าวยันเนาะเดินทางมานะครับโอเค <laughs> คือเก่าคือเดิมครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ FC พ่อบ้านทุกท่านนะครับที่ซอยสนับสนุนซอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคอกงัวพ่อบ้านครับช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชของเราคือเก่าครับ คือเก่าคือเดิมนะครับเนาะ ได้งัวใหม่ๆได้งัวสวยๆมากอะคือจังสี่กะถูกอกถูกใจกะฝากกดฝากโทษนะครับเด้อนะครับ อัปเดตคลิปใหม่ๆครับแจ้งเตือนนะครับสิได้เห็นคลิปใหม่ๆครับผม สิได้ท่านนะครับเวลา งัวงามๆมากสิเห็นแล้วผู้ปะ เพิ่งเห็นสิเอา ขายแล้วเนาะครับเนาะ ก็เสียดายแทนนะครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้กะบ่าวยันกับสิได้เดินทางกลับนะครับเนาะ สวัสดีครับ พฤศจิกายน 2568 ครับทักทายกันอีกครั้งหนึ่งครับย่ำสวยๆครับมื้อนี้ประมาณ 11 โมงได้แล้วเนาะ ของงัวพ่อบ้านเนาะแม่น้อยครับ กับบ่น้อยครับผมแม่น้ำตาลใหม่เด้อครับเด้อ 11,000 ตัวนี้ครับ กะได้ออกแล้วครับหลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อเช้านี้เองครับบ่กี่ชั่วโมงเนาะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ ทาง
เป็นคนที่20
ครับผม พอ พอลั่นครับผมพอลั่นอำเภอคูขันครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับหลังจากที่ส่งไป2ตัวแล้วนะครับคุณพ่อกันยังติดตามอยู่คือเก่าครับเหนียวแน่นครับแฟนคลับของ งัวพ่อว่านของเฮานะ FC VIP ก็ว่าได้เอาเว้าตรงๆครับตรงนี้นะอ่ะไป พอเพิ่นก็ บอกแล้วว่า นะสิติดตามแล้วก็สิสนับสนุนอีกอยู่ขั้นเห็นถือใจอีกว่าสั่นพ่อเพิ่นโอ้ยยอมรับครับยอมรับฮะขอบคุณน้ำใจคุณพ่อเด้อครับเด้อเตรียมตัวขึ้นรถเด้ออีหล่าเด้อไปบาดนี้พาไปเที่ยวศรีสะเกษไปหาหมูน้อยล่ะเนาะ ก็โอเคครับขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับโดยพ่อว่านคือเก่าครับมื้อนี้ฮะผม พ่อว่านเซอร์วิสให้คือเก่าครับมื้อนี้ บ่าวยันกสิเดจวดไป นะครับ ประมาณ200โลคือเก่าครับผมมีทีมงานของเฮามาซอยดูแลน้ำกันครับสำหรับบ่าวยันเนาะ เนี่ยกสิได้เดินทางไปแล้วครับผมเตรียมตัวล่อหมุนครับไปหมองเก้าอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษครับคุณพอลั่นด้วยครับเด้อ ครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนลงรถครับ